ในโอกาสพิเศษนะครับปีมหามงคล นะครับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสครบ 6 รอบ 72 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้รับมอบให้เป็นผู้ที่จัดกิจกรรมบรรพชานะครับอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติทุกจังหวัดจังหวัดละ 72 รูปนะครับซึ่งในจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมอุปสมบททั้งหมดตอนนี้ 74 รูปนะครับเกินเป้าหมายไปเป็นมงคลของชาวจังหวัดนครราชสีมา
เพราะเรามีสถาบัน3อย่างคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทั้ง3อย่างนี้เป็นสถาบันที่อยู่คู่ชาติไทยมาโดยตลอด การบรรพชาอุปสมบทนั้นถือว่าเป็นการเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อจะเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา เป็นผู้ช่วยเหลือกิจการงานของคณะสงฆ์มาด้วยดีโดยตลอด เมื่อพระองค์ท่านได้เจริญพระชนมพรรษาถึง 72 แล้ว เราทั้งหลายในฐานะที่เป็นประชาชนชาวไทย ก็ระลึกถึงกตัญญูกตเวทิตาคุณในสถาบันกษัตริย์
พระพุทธศาสนาเราเป็นหลักการถ้าไม่อาศัยคนไม่อาศัยสาวกในการขับเคลื่อนแล้วก็สืบต่ออายุศาสนาเราจะไม่สามารถไปได้เพราะว่าหลักธรรมคำสอนเป็นนามธรรมจะถูกแปรรูปมาโดยศาสนพิธีให้คนรู้ให้คนเห็นและคนเข้าใจแล้วก็จะได้ขับเคลื่อนไปจะเจริญหรือเสื่อมนั้นอยู่ที่สาวกผู้ที่จะมาขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นถามว่าสำคัญไหมสำคัญจึงต้องมีการบรรพชาเราถือโดยความนิยมว่าบุญอะไรไม่เท่าบุญบรรพชาอุปสมบทเพราะฉะนั้นแม้แต่ในงานนี้เราบวชเพื่อจะถวายส่วนพระราชกุศลนี่เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งที่ได้ ทำคุณงามความดีตามกรอบของพุทธศาสนาแล้วได้กุศลแล้วก็น้อมถวาย ส่วนที่ปฏิบัติเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์ทรงเจริญ
ชีวิต อุทิศพลี พระศาสตร์นี้ เป็นเดิมพัน
สร้างสรรค์งานศาสนา นำชาวลา พบสุขสันต์ มนุษย์ และเทวัน ต่างกล่าวขานโมทนา
ความจริงหน้าที่คนไทยเราเนี่ยนะครับมันมีหน้าที่เยอะแยะมากมายนะครับแต่หน้าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งนี่มีหน้าที่อยู่ไม่กี่ประการหรอกครับประการแรกก็คือรับใช้ชาติที่ต้องเกณฑ์ทหาร ประการที่สำคัญก็คือชดใช้บุญคุณของพ่อแม่ แล้วที่ประการสำคัญเนื่องในโอกาสดีแบบนี้นะครับโอกาสเฉลิมฉลองครบ 6 รอบของพระองค์ท่านนะครับจะมีสักกี่คนครับที่ได้มีโอกาส บรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนและขอเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองนะครับแล้วก็ พี่น้องนาคที่ได้ร่วมบวชในครั้งนี้นะครับในจำนวนของ 74 นาคนะครับที่จะได้บรรพชาอุปสมบทในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาเรานะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ของลูกผู้ชายต่างทำหน้าที่ของพระสงฆ์นิกรที่ดีครับเพราะนั้น ไม่ต้องห่วงครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับ
ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน
จะเห็นได้ว่าญาติโยมมาทำหน้าที่ของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและก็ตัวแทนของท่านผู้ว่าและตัวแทนทุกหน่วยงานและก็พระสงฆ์ต่างก็มาทำหน้าที่เพราะงานนี้คือหัวใจของพระพุทธศาสนางานเผยแผ่เป็นงานสำคัญยิ่งเผยแผ่ทำให้คนมีศรัทธาศรัทธาแล้วจึงเข้ามาบวชเข้ามาบวชแล้วจึงได้มีการปกครองประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย
ก็ขอกราบนมัสการกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ทั้งสองคณะ รวมทั้งส่วนราชการหน่วยงานองค์กร พี่น้องพุทธศาสนิกชน รวมทั้งพระสงฆ์นิกรที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือ รวมทั้งร่วมจิตร่วมใจในการจัดงานโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติจนสำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ